เมื่อโลกตกอยู่ในสภาวะวิกฤต ชายผู้นี้จะมาเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล
โอ้ย
เฮ้ย
พออย่างเนี้ย
ผมกำลังเท่เลยพี่เมื่อกี้มันกำลังได้ feel มันแบบทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เจมเท่แต่พี่เมื่อยเนี่ย
โอ
ฮะพ้กพัดลมมาให้ด้วยเนี่ยแล้วโอ้ย
ยอีกแล้ว
นี่น้ำตาไหลตื้นตันนะเด้ได้เจอพี่
ก็พี่เอาพัดลมมาจ่อตาผมตามันแห้งน้ำตาก็ไหลเพะเพะเพะอยู่เงี้ยปะโถเอ้ย
เอ้านึกว่าดีใจได้เจอกัน
เสียใจมาทำไมอีกแล้วเนี่ย อ่ะไหนๆพี่ก็มาแล้วงั้นเปิดรายการพร้อมผมเลยแล้วกัน
เอาได้ด้วย
สวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชัมวันนี้นะครับมาพบกับรายการ
สวัสดีคร บ
Live Like Love
แน่แล้วก็
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมออกห่างจากกรุงเทพไม่ไกลครับแค่ขับรถไม่เกิน2ชั่วโมงก็มาถึงแล้ว
ครับ
ที่นี่นะครับก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่จะพาคุณผู้ชมไปดูถึงแรงบันดาลใจครับสำหรับคนที่ทำในสิ่งที่เชื่อ
รถ เชี่ย
เชื่อในสิ่งที่ทำและอยู่กับสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ชอบ ทุกอย่างนะครับก็ผสมผสานรวมตัวกันจนเกิด
และ
Metal Art Gallery แห่งนี้ครับ
ครับ เดี๋ยว
อะ
พี่พูดตอนไหน
ไม่ต้องไง
อ้าวแล้วเปิดรายการด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เสร็จแล้ว
เจมส์พี่พูดตอนไหน เจมส์ ครับ เฮ้ยรอด้วย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องเจมส์สวัสดีครับน้องเอ็ม
อัน นี้พี่กิติครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นที่พี่กิติมาทำเลยครับ
พอดีผมมีอาชีพที่ทำงานอยู่ในโรงงาน
ครับ
นะครับแล้วก็ประกอบพวกเครื่องจักรพวกนี้เวลาเราซ่อมเครื่องจักรที่มันใช้งานไม่ได้ใช่ไหมครับไอ้ของพวกแบบนี้มันก็จะถูกขายทิ้งไปเป็นเศษเหล็กไปเลยเราก็เห็นแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับแต่พอเราเริ่มมาเห็นงานแบบนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่า งานพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องทิ้งก็ได้นี่แล้วเราก็เลยเริ่มมาหัดทำ
ในมุมนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลย
นี่พี่นี่เดี๋ยวผมยกให้ดูปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยยกไม่ได้นี่ต้องให้ทอยกคนเดียว
เขาล็อกเอาไว้
เอาเหรอ
ว่าอันนี้เนี่ยเขามีการทำหัตถกรรมพื้นบ้านด้วยใช่ไหมครับ
เฮ้ยทำไมครับ
นี่มีค้อนทอไง
ว้ายค้อนทอ
ค้อนทอ
อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันมอเตอร์ไซค์
เยอะมากอะ แต่ที่ผมเห็นงานแบบนี้นะครับแล้วผมก็แบบรู้สึกได้เลยคือมันไม่ใช่ว่าใครจะเอาแบบขยะพวกนี้มาทำก็ได้มันต้องแบบแต่งเติมไอเดียก่อนแล้วก็ค่อยๆแตกไปคือมันยากมากนะครับการที่แบบสมมติพี่เอ็มคิดสภาพแบบถังน้ำมัน
เศษนู่นเศษเนี่ย
มากองกองกองแล้วแบบว่าเฮ้ยมันจะเอามาทำอะไรได้วะแล้วอยู่ดีมาต่อเป็นตัวอย่างนี้ได้นี่มันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับเรียกว่า
ผมว่าเรื่องสำคัญมันเป็นแรงบันดาลใจ
นี่ยางรถยนต์ยางรถมอเตอร์ไซค์
เป็นยางรถมอเตอร์ไซค์อันนี้เราจะเห็นชัดเลยใช่ไหมครับเนี่ยลายยางก็ยังอยู่
อันนี้ลายยาง
ใช่
พี่กิติเนี่ยเปรียบเสมือนกับซูเปอร์ฮีโร่เลยอ่ะ
โอ้
โอ้โหยังไงยัง
จริงๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ไงยังไง
ที่มาเหมือนกับต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่เป็นมลพิษของเรา
ขอบคุณครับ
ครับ
มลภาวะของเราหรือว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเราก็ทิ้งมันไปจนกลายเป็นขยะ ถ้าเกิดว่าเราช่วยกันทำมากๆหรือว่ามีอย่างนี้มากๆนะครับจะช่วยรักษาโลกเราให้อยู่ได้อีกนานมากกว่านี้อีก
นี่ครับโอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กิติมากเลยนะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
พี่กิติได้แรงบันดาลใจเยอะเลย
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
และให้ความรู้กับพวกเราด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับยินดีมากเลยครับ
นี่เดี๋ยว ไปปั้นละเดี๋ยวกลับบ้านไปพี่เอ็มไปปั้น
ปั้นดินปั้นทราย
ขี้มูกเล่นแล้วกินเอาแค่สวัสดีครับพี่กิติ
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยจะเล่นเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าเกิดมาที่ชลบุรีนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยคงจะนึกถึงทะเลแล้วก็มีนักท่องเที่ยวใช่ไหมหรือว่าวิถีชีวิตที่มีการประมงแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าที่นี่เนี่ยยังมีอีกหนึ่งแง่มุม
ใช่
เพราะว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชุมชนหมู่บ้านตะเคียนเตี้ยครับเป็นชุมชนที่อยู่ในสวนมะพร้าวครับและมีวิถีชีวิตที่น่าสนใจรอให้เราค้นหาอยู่ครับ
โอ้โห
เจอแล้วพี่เอ็ม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลุงสาโรจน์สวัสดีครับนี่คือคุณลุงสาโรจน์พี่เอ็ม
โอ้มาถึงเรียกลุงหมดแรงเลย
โอ้ ยใจเย็น
ครับเรียกพี่ครับโอเคได้ครับ
พี่ครับ ยังแข็งแรงอยู่เรียกพี่ได้
ครับผมพี่สาโรจน์ที่นี่โอ้ที่นี่ดีมากๆครับบรรยากาศสวยงามแล้วก็ร่มรื่นอาจจะมีแดดร้อนๆหน่อยๆ
เป็นไงครับมาถึงแล้วร้อนไหม ดีมากเนาะเหนื่อยไหม โอเค
แต่ไม่ใช่ปัญหา
ร้อนๆอย่างนี้ต้อง มะพร้าวอ่อนของตะเคียนเตี้ยสุดยอดเลยครับ
เอาครับ
สอยมะพร้าวด้วยได้ไหมครับต้องสอยเอ้ง
โอ ย
อ๋อเกือบแล้ว
มา
สอยอีกลูกหนึ่ง ระวัง
พี่ผมว่าถ้าเกิดพี่รับอย่างนี้นะพี่ไม่ต้องรับก็ได้พี่ปล่อยมันตกพื้นไปเถอะ
แล้วกระตุกครับกระตุกเอาหนึ่งสองสามลงแล้วดีมาก
ลูกนี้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 
เราพร้อมที่จะไปกินมะพร้าวอ่อนแล้วสุดยอดประสบความสำเร็จครับเยี่ยม
โอ้ยสนุกด้วย
โอ้ย
มาก
เฮ้ย
1 2 3 โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> มาแล
โอ้ย้
เฮ้ย
ว
ทีเดียวสวยเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใช่เลยครับ
เฮ้ยสวยเลย ขอบคุณครับ หอมมาก หวาน
หวานเจี๊ยบ
วิสาโรจน์ครับ ผมแอบเห็น
อ้าว
อันนี้หลอดคืออะไรครับ นี่
อันนี้คือเราพยายามที่จะละ
เฮ้ย กินได้
เลิกใช้หลอดพลาสติก
ครับ
อันนี้คือหลอดที่มาจากธรรมชาติเดี๋ยวเราไปดูต้นแล้วเราจะทราบว่านี่หลอดนี้มาจากต้นอะไรมายังไงและทำได้ยังไง
ได้ครับ
ได้เลย เจมส์ต้นอะไรครับ
มะละกอครับ
ใช่เลยถูกต้องครับสุดยอด
ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปใช้พลาสติกเนาะก็
ถูกต้องเลยครับลดละเลิกใช้พลาสติกมานานแล้วครับชุมชน
ใช้
แล้ว
ตะเคียนเตี้ยเรายังมีมากกว่านี้จำได้ไหมครับเราไป
ครับ ใช่
ปล่อยแมลง
ไป
ตามมาเลยเจมส์ตามมาเลยครับตามมา
ลุงมันไปไม่ได้ครับลุง
เอาขาตั้งออกก่อน
เลย
อ้าวเหรอ
โอ้โห
ตามมาเลย
ยังจะเล่น
โอเคเจอเลยนะ
เหรอฮะ
อ้าวมาถึงแล้วครับตรงนี้นะครับเหมาะที่สุดที่เราจะปล่อยแตนเบียนเพราะเราต้องมีลมพัดสวยๆเรามาปล่อยแตนเบียนกันเลยดีกว่าตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยเหรอครับ ผมยังสงสัยเลยว่าทำไมเราต้องปล่อยแมลงด้วยครับ
เราต้องปล่อยแมลงเพราะว่าที่ตะเคียนเตี้ยมันมีปัญหาเรื่องศัตรูมะพร้าวหนอนชนิดหนึ่ง
หนอนครับ
หนอน
ครับ
หัวมันดำ
ครับ
หัวมันดำ
ก็เลยเรียกมันว่าหนอนหัวดำ
หนอนหัวดำ
อ๋อคือ
ไอ้ตัวนี้ทำอะไรมันไม่ได้นอกจากว่าเราใช้ธรรมชาติปราบธรรมชาติแตนเบียนตัวนี้เนี่ยครับมันจะไปในธรรมชาติ
แล้วไป
แล้วไปหาหนอนหัวดำ
ด้วยภาพจำของผมที่เราเรียกว่าแตนเนี่ย
ใช่
แล้วสิ่งนี้ก็คือแตนเหมือนกันใช่ไหมครับ
มันเป็นแตนครับ
แล้วมันจะต่อยคนทำร้ายคนไหมครับเนี่ย
อ๋อแตนตัวนี้ไม่ต่อยคนครับแตนตัวนี้จะต่อยหนอนเท่านั้นเพื่อวางไข่
อ้าวเหรอครับ
มันต่อยแต่หนอนใช่ไหมครับ สบายใจแล้ว ของผมอนาคอนด้า
เปิดเลยครับ1 2 3เปิดแล้วก็ดีดดีดดีดเคาะเคาะเขาไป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  ไปทำงานไปทำงานนะครับโอเค
นี่อารมณ์เหมือนปล่อยนกปล่อยปลานะแต่ว่าเราปล่อยแมลง
ใช่เลยครับ เรานอกจากได้บุญแล้วยังได้ช่วยชุมชนนะครับรักษามะพร้าวไว้ช่วยลูกช่วยหลานนะครับ
ครับ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นการกำจัดศัตรูพืชด้วยธรรมชาติก็คือธรรมชาติดูแลธรรมชาติกันไปเรื่อยๆ
โอ
ครับใน้หลวงรัชกาลที่9ท่านบอกว่าใช้อธรรมปราบอาธรรม
ดีนะ กิจกรรมเยอะมากเลยที่นี่
แตนเบียนเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับพี่สาโรจน์ ไม่เหมือนพี่ชายผมเลย
ทำไม
ไม่มีประโยชน์แถมยังเบียดเบียนอีกต่างหาก
เฮ้ย พี่เบียดเบียนใคร บ้าเหรอ มีแต่ความสนุกความบันเทิง แหมที่นี่
วันนี้เนี่ยทำไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
ถึงแล้วครับ
เจมส์
ถึงแล้วครับเชิญเลยไป
เอาแล้ว
มาแล้วลงเลยครับ
อ๋อ
มาเลยครับ
เอ้ยจัดปัด เฮ้ยเฮ้ย สวัสดี
สวัสดี
ครับโอ้โห มีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
นี่ครับ สาวๆสวยๆคัดมาแล้วครับสำหรับตำบลตะเคียนเตี้ย
ใช่ อันนี้รุ่นแรกแย้ม
รุ่นแรกยิ้ม
อ๋อ
ครับผมได้ข่าวว่าที่นี่นี่มีการละเล่นแบบว่าพื้นบ้าน
นี่พี่ชายผมนี่เป็นเซียนเลยเพลงลำตรงลำตัดเนี่ยครับโอ้โหนี่เขาซ้อมมาเป็นหน้ากระดาษ A4
โอ้โหอยู่ก็โยนมาโยนมา
โยนมาโยนมา
ประเดี๋ยวป้าจะชอยแล้วขอให้น้องเจมส์รับได้ไหมอ่ะ
อ้าว เอาเดี๋ยวลองดูลองดู
ฝากถึงเจมส์ด้วยครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเป็นแบบว่าดูโอ
โอเค
อะไรนะ
มาเลยครับมโหรี
เอ้ยว่าเรามาหยุดลำตัดละหันมาซัดเพลงชอยเจมส์ร้องก็สักหน่อย จะได้ไหม จะได้ไหมแม่แม่หน้าตาดีๆเจมส์ชอยให้เขาฟังสักทีเป็นไร
สู้ อะ ได้
เอชา
เอชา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 หน่อยแม่
เอาน้องเจมส์
ขึ้นมาไงขึ้นมาไงพี่
แม่มีโฉนด
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอเอาไปเซ็นที่ดินก่อนเลยนะครับ
ไม่ใช่นี่โพยร้องไหมอย่าไม่ต้องมอง
ให้ดูว่าเราแบบเป็นแบบ professional เราคิดมาในหัวตลอดอย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นตัดไว้ตัดไว้โอ้เออลองขึ้นยังไงนะ
โอเคตัดไว้นะ จะอังโอยอาองโอย
โอ้ จะ เดี๋ยวเรามาด้วยกันเอาให้แบบไม่คีย์เดียวกัน
อ้าว โอเคจะองโอ
โอ้ ย
องโอโอย
โอ้ยชะโอ้ยโอ้
องงอยชาองงอย
ยชะโอ้ ย ผมเจมส์จิอันนี้หน้าอะไรพี่
หน้าหื่น
หน้าชื่น
อ๋อ
ผมเจมส์จิหน้าชื่นมายืนอยู่ที่นี่
แม่ฟังดีๆนะ
ฟัง ดีๆนะ
ถอยให้
ให้
แต่เสียงไม่ดีแล้วไม่เพราะอย่าปะตะกะปะกึมบึกกะปะกะปึกปึกไปอ่ะ
เอชา เอชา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 หน่อยแม่ ตาเบตาเบอือว่าอาเดเอ้ยลาตวนอัวชา ตาเบตาเบอืออาเดเอ้ยลาตวนอูพอตะวันร้อนร้อนละถูกจ้าจริงจ้า สาวน้อยเขาก็จรไปพอเรือผู
ขอบคุณนะ
ครับขอบคุณนะที่มาพวกเรา
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณและต้อนรับพวกเรา
แม่ขอบคุณจะเป็นจังหวะนะเนี่ย
พวกเราเราจะมากันใหม่ โอกาสหน้ามากันใหม่เจมจิก็มาแล้วก็พาหม่อมเอ็มแล้วก็มาด้วยกับรายการ Live Like Love กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับแม่
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ที่ได้ยินเสียงอยู่นี่เขาขายบะหมี่อยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ มันเขาไม่ได้ป๊อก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 ไง
อันนี้เราก็จะทำกระเป๋าผ้าปังๆนะหรือกระเป๋าผ้าพิมพ์ลายดอกไม้
ต่อป้าปังปัง
ใช่ ก็คือง่ายๆนะคะเราก็มีกระเป๋าผ้าหนึ่งใบเสร็จแล้วก็เราต้องไปเก็บดอกไม้ก็มาวางแปะนะเนี่ยวางแปะอย่างนี้
ครับ
เสร็จแล้วก็ทุบ
แล้วสีมันก็จะออกเหรอครับ
ใช่ค่ะเนี่ยพอเราทุบ
เหรอ คือเราไม่ต้องใช้น้ำไม่ต้องใช้อะไรเลยเหรอครับ
นะ ไม่ต้องใช้เลยค่ะ
อ๋อมันก็คือมีน้ำในธรรมชาติของมันก็จะ
นะ ใช่เราใช้ สีของดอกไม้เลย
กินเข้าไป
ก็คือว่าไม่ต้องไปยุ่งกับสารเคมีหรืออะไรเลย
ชาติจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
พี่เอ็มก็ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติอะไรครับ
<laughs> เนี่ย
ธรรมชาติลงโทษ
โอ้
ไว้
ย
สวัสดีครับ อันนี้นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ชื่อว่าเป็นกระเป๋าปังๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเสียงมันจะทุบเวลามันจะปังมันจะดังมากค่ะเหมือนตำน้ำพริกเลยแหละ นะ <laughs> นั่น
เลิกทำ
เออมันสนุกตรงนี้แหละ
เออนะ
แล้ววันนี้ก็สนุกมากๆจริงๆแล้วก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวชุมชนตะเคียนเตี้ยด้วยครับแล้วก็ได้ไอเดียเยอะเนาะ
ครับ
รักธรรมชาติรักโลก
แล้วก็สนุกด้วย
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวผมขอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อนุญาต
ยินดีค่ะ
ไปพี่เราไปไหน
เราจะไปหาอะไรกินกันก่อนเจมส์
หิวแล้วพี่
ดีเลยไป
ไปครับ
ขออนุญาตนะครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยเข้าเซเว่นก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ไปกิน
โอ้โหโถเอ้ย
ไปแล้วไปซื้อของ
อยากเล่นกับเขาบ้าง
เร็ว
เอาละ วันนี้ยาวยาว
ได้แล้วครับนี่ครับ
มีถุงผ้ามาไหมคะ
มีครับนี
นี่ไง
อ้าว นี่มันถุงผ้าปังๆนี่นา
่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้เราไปทำกันมาแล้วก็ทำจากวัสดุธรรมชาติด้วย
รู้ด้วย สวยไหมของผมกับของเจมส์ไหนสวยกว่ากัน
สวย
ครับ
ของพี่เจมส์สวยกว่าค่ะ
เราไม่ตาถึงครับ
ชอบเลยอ่ะ
ใจเย็นนี่พี่เขาคิดตังค์ก่อน
แต่ล้อเล่นนะ
อันแน่
นี่อยากเอาไปนอนกอดที่บ้านเหลือเกิน
เฮ้ยทำไมครับ
จะนอนบังพัดลมพี่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณที่ไม่รับถุงพลาสติกนะคะ
ค รับ
ค่ะ ลูกค้ามีบัตรสะสมแต้ม All Member ไหมคะ
มี
มีครับ
รบกวนกดเบอร์ด้านหน้าเลยค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ของผมสวยที่สุดใช่ไหมครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
อย่าไปยุ่งกับเขาไม่ให้ยุ่งกับใครเลยสักคนเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยอ้าวสวัสดีครับเชิญครับ
เชิญได้เลยครับ
ครับ
เชิญได้เลยครับได้เลย
เชิญได้เลยครับสวัสดี ได้ครับมา
ได้จีครับ เดี๋ยวเจอพี่เอาได้ ไม่พี่พี่ถ่ายมันมุมสวยๆหน่อยนี่พี่อย่างงี้ อ่ะ นั่นแหละ ยิ้มตลอดนะเอ้ยยิ้มน่ารักจัง
ได้
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไร ทำไมไม่ต้องเป็นอย่างนี้ด้วยโลกมันไม่ยุติธรรมกับพี่เลย
พี่เอ็มนี่ เรามีถุงผ้าที่ทำเองเป็น DIY ผมก็เพิ่งรู้นะว่าของธรรมชาติแบบนี้ก็สามารถเอามาทำได้แต่วันนี้ผมมีสิ่งประดิษฐ์อีกอันหนึ่งที่จะให้พี่ดู
เฮ้ยจริงอ่ะ
เจ๋งมากวันนี้ผมบอกเลยว่าอลังการงานสร้าง ทาดาม
เฮ้ย
เหมาะกับพี่
อะไรอ่ะ
นาฬิกา
ทำไมถึงเหมาะกับพี่
คนไม่มีเวลา
เอ้ย
คือเนี่ยครับก็เป็นสิ่งประดิษฐ์อีกอันหนึ่งที่เรานำของที่เรียกว่ามันจะกลายเป็นขยะแล้วนำกลับมาทำให้มันฟื้นคืนชีพใหม่อีกครั้งหนึ่งวิธีการง่ายๆเลยครับพี่เราก็แค่หากล่องอลูมิเนียมนี่แหละกล่องเหล็กนี่แหละที่เราเคยเห็นกันเราก็เจาะรูตรงกลางแล้วก็ใส่เครื่องนาฬิกาเข้าไปแล้วก็ใส่เข็มเข้าไปตามที่ต้องการ
ครับ
และอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราก็จะมีตัวฝาขวดพลาสติกต่างๆที่เราใช้แล้วแล้วเราก็ทิ้งแล้วหรือว่าเราเก็บกันมาแล้วเราก็นำเหล็กเนี่ยมาเจาะรูตามนี้เพื่อจะบอกว่าอันนี้เป็นเวลา 12 1 2 3 4 5 6 7 ก็เป็นตามเวลาของเขาไป
เจ๋งเจ๋งอันนี้ชอบชอบชอบ
พี่เห็นไหมผมเกริ่นมาขนาดนี้
ทำไม
เพราะว่าผมกำลังจะบอกว่า นี่คือฮีโร่ครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่พี่
ทำไมยังไง
มันเป็นฮีโร่ที่จะช่วยรักษาโลกของเราให้อยู่กับเราได้นานยิ่งขึ้นปกป้องโลกเราได้นานยิ่งขึ้น
ก็สำหรับ EP หน้านะครับเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนั้นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Channel 7-Eleven Thailand นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยอันนี้พี่ขอ เฮ้ยนี่มันเดินไม่ตรงนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วเดินตรงพี่
เดินไม่ตรง
ทำไมอ่ะ
มันเดินเป็นวงกลมเนี่ย